ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสถานีอากาศกันแน่นะคะ มื้อนี้มีลมมาแล้วนะคะ จะลมหรือจะฝนสภาพอากาศสิเป็นจังใดนะคะ ติดตามได้สถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณธีรพัฒน์เรื่องชาติค่ะ
สวัสดีครับคุณพิเชษฐ์แล้วก็คุณนภาพรแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันนะครับ เริ่มจากเราไปดูปริมาณฝนสะสมที่วัดได้เมื่อวานนี้กันนะครับ จังหวัดเลยวัดได้ 12.8 มิลลิเมตร สกลนครวัดได้ 0.5 มิลลิเมตร ขอนแก่นวัดได้ 3.5 มิลลิเมตร อุบลราชธานีวัดได้ 0.8 มิลลิเมตร และจังหวัดนครราชสีมาวัดได้ 52.7 มิลลิเมตรครับ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก โดยที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับ จากภาพถ่ายของดาวเทียมก็เห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราส่วนใหญ่มีเมฆปกคลุมนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ 27-33 องศาเซลเซียสครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัย หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 045-244-189 หรือว่าเว็บไซต์ YouTube หรือว่า Twitter ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ